คุณผู้ชมคะวันนี้ขอร่วมส่งความสุขท้ายปีค่ะ กับคอลลาเจนในตำนานจะเป็นอะไรพบกับคุณจอห์นสันเทวินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณทรายครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ถ้าพูดถึงคอลลาเจนในตำนาน จะเป็นกระป๋องไหนไม่ได้ นอกจากกระป๋องนี้ครับ นี่คือ Colligi Collagen ของอามาโดนั่นเองนะฮะมีคนที่บอกว่ากินดี
ค่ะ
กินอยู่ อยากจะกินต่อ วันนี้เอากลับมาให้ทุกคนแล้วแล้วบอกเลยนะว่าราคา เฮ้ย
โอ้โห
ตกกระจายแน่นอน และในนี้นะฮะเรื่องของคุณภาพเราเน้นเป็นอันดับต้น ๆ อยู่แล้วนะ เราใส่ในส่วนของคอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นอยู่ในนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาจะมีโปรตีนนะที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต ซึ่งปกตินะอันนี้คือไซส์ใหญ่นะไซส์สองแสนมิลลิกรัมกินได้ประมาณ
ค่ะ
สอง เดือนใช่ไหมครับผมปกติเราเคยจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และราคาถูกสุดที่ทุกคนเคยได้ไปในช่วงนาทีทองคือเท่าไหร่ครับน้องทราย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
แต่ว่าวันนี้ถ้าใครสั่งทัน ห้าร้อย สายนะจาก
เออ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ว่าแย่งกันโทรถล่มกันโทรแล้วใช่ไหมฮะราคาลดไปอีก
ค่ะ
สี่ร้อย บาท
โอ้
เหลือแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ รีบหยิบมือถือขึ้นมาครับ แล้วโทรมาเลยฮะที่เบอร์ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado นะครับ ถ้าเอา สอง กระป๋องใหญ่ สี่แสนมิลลิกรัมทานได้ประมาณ สี่ เดือน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท รับฟรีกระเป๋าย่ามชุติภัณฑ์อีก หนึ่ง ใบ รีบโทรมาฮะที่เบอร์ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado ครับ และยังไม่พอมียิ่งกว่านั้นครับ ถ้าใครมีบัตรสมาชิก
โอ้
Amado Card ใบนี้นะฮะ เมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะ หนึ่งกระป๋อง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหมใครมีบัตรใบนี้ปั๊บ
ค่ะ
รับส่วนลดเพิ่มอีกครับ หนึ่งกระป๋องจะเหลือเพียงแค่ ห้าร้อยหกสิบเก้า บาทครับและยังไม่พอครับ
ถูกลงไปอีก
ถ้าเป็น สอง กระป๋องล่ะ มันจะลดเหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท และได้รับกระเป๋าย่ามชุติภัณฑ์ไปอีก หนึ่ง ใบครับ รีบโทรมาหาที่เบอร์ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado ครับ และนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้าย โทรให้ทันนะครับ Colligi Collagen ไซส์กระป๋องใหญ่ สองแสนมิลลิกรัม วันนี้ลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเอา สอง กระป๋องลดเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท รับฟรีกระเป๋าย่ามชุติภัณฑ์อีก หนึ่ง ใบ รีบโทรมาหาที่เบอร์ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado ครับ
โทรมาเลยนะคะ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด